วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจริญพรท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่าน การภาวนา ต้องถึงพร้อมด้วยอิทธิบาทสี่ หลวงปู่กัสสปะใช้คำว่าอิทธิบาทภาวนา ไม่ใช่ภาวนาแบบเล่นๆต้องอิทธิบาทภาวนา แล้วเราจะเห็นได้ว่า ต่างกันยังไง ถ้าเราไม่มีอิทธิบาทสี่ ก็คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา เราก็จะอยู่ใน การใช้สมองคิดเอา ท่องจำเอา นะ จะท่องจำเอา ความรู้เต็มสมองเต็มหัวเลย แต่ถ้าเราใช้ อิทธิบาทสี่ในการภาวนา เจริญอิทธิบาทสี่ แล้วเรียกว่าเจริญอิทธิบาทภาวนา เราจะใช้ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสา พอฉันทะ ก็คือความพอใจ พอใจที่จะอยู่กับปัจจุบัน หรือรักที่จะอยู่กับปัจจุบัน พอใจที่จะอยู่กับลมหายใจ รักที่จะอยู่กับลมหายใจ มันมาจากใจเรา นะ เพราะนั้นเริ่มต้นต้อง เจริญอิทธิบาทสี่ เราจะดูลมหายใจ เมื่อก่อนนี้เราก็ดูแต่เรายังไม่ได้รักที่จะอยู่กับลมหายใจเลยใช่ไหมอ่า โยมลองรักที่จะอยู่กับลมหายใจสิ ใจดูไหม อ่า ใจดูไหม ตาดูหลวงพ่อ พอใจอยู่กับลมหายใจ รักที่จะอยู่กับลมหายใจ ใจดูลมหายใจ ถึงแม้จะลืมตา ตาดูหลวงพ่อ หูฟังหลวงพ่อ ถ้าเรารักที่จะอยู่กับลมหายใจ ให้เป็นปัจจุบัน รักอยู่ลมหายใจทุกขณะปัจจุบัน ใจดูไหม ใจดู โดยที่ตาเราไม่ต้องในเปลดู ไม่ต้อง ไม่ต้องไปชำเลืองดูเลย ตาดูหลวงพ่อ ฉันทะก่อน พอใจที่อยู่กับลมหายใจ เพราะเดี๋ยวเราจะเริญอานาปานสติ นะ รักที่จะอยู่ลมหายใจ แม้เราจะลืมตา แต่ใจเขาจะดูลมหายใจ พอใจ เขามีรัก มีฉันทะ มีพอใจ วิริยะก็เกิดขึ้นในใจ เมื่อก่อนวิริยะต้องพยายามนั่งตัวตรง ตัวเกร็ง โอเคนะ อันนี้วิริยะก็เกิดขึ้นในจิตในใจ พอใจที่จะ อยู่กับลมหายใจ พอใจที่จะรู้แต่ลมหายใจเรื่องเดียว ใจเขาก็จะรู้ทั้งรู้ทั้งดูลมหายใจ เรื่องเดียว แม้หูจะฟังหลวงพ่อตาดูหลวงพ่อแต่ใจเขารักหรือพอใจจะรู้แต่ลมหายใจ ให้เป็นทุกให้เป็นปัจจุบันหรือรู้ทุกขณะลมหายใจเข้า ให้เป็นปัจจุบัน รู้ทุกขณะลมหายใจออกให้เป็นปัจจุบัน เห็นไหมใจเขาดูแล้ว แล้วก็จะเกิด จิตตะ ใจจดใจจ่อ หลายๆคนบอกว่าไม่เพ่งไม่จ้องนั่นมันคือ สมอง นะหรือ เอาตาไปนั่งเพ่งนั่งจ้องไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าจะต้องมีจิตตะ จิตตะก็คือใจจดใจจ่อ ถ้าเรารัก ที่จะอยู่กับลมหายใจใจจดใจจ่อเกิดขึ้นไหม วิมังสา การไตร่ตรองก็เกิดขึ้นใคร่ครวญและไตร่ตรอง ใจก็จะไตร่ตรองได้นะ แม้จะฟังหลวงพ่อหลวงพ่อเทศให้โยม หลวงพ่อมีฉันทะมีใจจดใจจ่อ แล้วก็ไตร่ตรอง โยมหัดลืมตาก่อนนะต้องฝึกให้ใจมันเกิด ใจจดใจจ่อและไตร่ตรองโยมไตร่ตรองได้ไหม ว่าตอนนี้โยมหายใจเป็นยังไง ใช้อะไรใช้ใจ ขณะที่โยมไตร่ตรองเนี่ย เขาเกิดเห็นด้วยความเข้าใจว่าตอนนี้ลมหายใจ เป็นอย่างไรเขาเห็นด้วยความเข้าใจอันเกิดจากการไตร่ตรองนะ ใช่ไหม เห็นด้วยความเข้าใจ เพราะนั้นไตร่ตรองให้ดี ลมหายใจเข้าเป็นยังไง ลมหายใจออกเป็นยังไง หนักเบายังไง ต้องไปนั่งเอาตาดูลมหายใจไหม ไม่ต้อง การภาวนา จะประสบความสำเร็จจะต้องถึงพร้อมด้วยอิทธิบาทสี่ นะ ฉันทะก่อน เนี่ยฉันทะเนี่ยถึงแม้เราจะ พูดได้ง่ายคุยกับใคร ทำการทำงานแต่ฉันทะที่จะอยู่กับลมหายใจ พอใจที่อยู่กับลมหายใจรักที่จะรู้แต่ลมหายใจให้เป็นปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันธรรม ใจก็จะทั้งรู้ทั้งดูทั้งมองทั้งเห็นหมดเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเอกคตาดูมองเห็นทั้งรู้ทั้งดูทั้งมองทั้งเห็นอยู่ในใจหมดเลยจริงไหม นะเพราะฉะนั้นตอนนี้โยมต้องหัดเจริญอิทธิบาทสี่อยู่กับ ปัจจุบันขณะนะอ่า แต่ถ้าขณะที่โยมเคลื่อนไหวขยับเดินทำงานอะไรต่างๆเรา ใช้คำว่าอิทธิบาทสี่อยู่กับปัจจุบัน พออิทธิบาทสี่อยู่ปัจจุบันมันก็จะเห็นปัจจุบันทั้งเดินทั้งเคลื่อนทั้งขยับทั้งหายใจทั้งจับทั้งต้องทั้งสัมผัสทั้งรู้ทั้งรู้สึกนะ อิทธิบาทสี่อยู่กับปัจจุบันนะ และสำคัญนะถ้าโยมสามารถเจริญอิทธิบาท อิทธิบาทภาวนาหลวงปู่กัสสปะจะเน้น ผู้ที่เจริญอิทธิบาทภาวนา นะ จะมีสุขภาพและมีอายุขัยยืนอายุยืนนะ อ่า ก็ ถ้าโยม อ่าไป ใจมัวแต่ไปคล้องไปแวะเรื่องนู้นเรื่องทางโลกอายุไม่ยืนหรอก <laughs> มันเหนื่อย <laughs> แต่ถ้าโยมโอ้ เราก็รู้เรื่องเรียนรู้ต่างๆเยอะแยะไปหมดแล้วนะตอนนี้ ไม่ใส่ใจเรื่องภายนอกเพราะเราใส่ใจแต่ลมหายใจด้วยอิทธิบาทสี่อย่างเดียวเลยใส่ใจที่ปัจจุบันในกันอะไรอย่างนี้ในขณะปัจจุบันใส่ใจอยู่แต่ปัจจุบันได้ไหม มันต้องต้องรักที่จะอยู่กับปัจจุบันต้องมีฉันทะนะถ้าไม่อยู่ถ้าไม่มีฉันทะอยู่กับปัจจุบันยากนะโยมจริงๆถ้าไม่มีฉันทะเนี่ยอยู่กับปัจจุบันไม่ได้เลย ทั้งวันเนี่ยไม่มีฉันทะนะโยมบอกกำหนดรู้กินขยับเคลื่อนไหวมันไม่อยู่หรอก มันอยู่ประเดี๋ยวเดียวมันก็ไปแล้วตอนกำหนดก็อยู่แต่กำหนดพักๆมันก็ไปแล้ว อ่าเพราะนั้น วันนี้เราจึงต้องฝึกให้มีอิทธิบาท ทั้งสี่ฉันทะฉันทะมีไหมตอนนี้โยมเจริญอานาปานสติด้วยการฉันทะอยู่กับลมหายใจเพราะลมหายใจ บุคคลเจริญให้มากโดยเฉพาะเจริญอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรมกายก็ไม่ลำบากใจก็ไม่ลำบาก นะ แต่เราหัดอยู่กับลมหายใจก่อนเพราะว่าคือการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะอยู่ยากนะโยมในชีวิตประจำวันเนี่ยบอกโยมอยู่กับปัจจุบันโยมได้ไม่เกินสองนาทีหรอกเข้าใจไหม ไอ้ที่เรามาฝึกสมาธิวิปัสสนาเนี่ยฝึกอยู่กับปัจจุบันนะ จะฝึกอยู่กับปัจจุบันได้ต้องมีฉันทะโยม แต่นี้ขณะที่เราเดินเนี่ยเราจริงๆหัวใจก็คือ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันรู้อยู่กับปัจจุบัน นะรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันนะ อ่าแต่ทีนี้ถ้าเราจะอยู่กับปัจจุบันโดยที่ว่าอ่ะอ่ะอยู่กับปัจจุบันอ่าแต่จริงๆมันทำไม่ไม่ค่อยได้หรอก นะมันจึงบอกว่าให้มีฉันทะ อ่า ตรงตรงที่จะอยู่กับปัจจุบันว่าขยับก็รู้ตัวเคลื่อนไหวก็รู้ตัว ได้ยินก็รู้ตัวอ่าทั้งรู้ทั้งรู้ตัวเห็นก็รู้รู้รู้ว่าเห็นอะไรรู้ตัวว่ารู้สึกยังไงทั้งรู้และรู้ตัวทั้งรู้และรู้ตัวเป็นปัจจุบันเนี่ย ไม่ฝึก มันยากเวลาฝึกแล้วก็ฝึกกับอันใดอันหนึ่งหัดหัด ฝึกกับอ่า ฉันทะอยู่กับอ่าพุทโธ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 ได้ไหมอ่า บางครั้งอ่าก็อาจจะใช้พองยุบ บางแล้วแต่ละกันอาตมาส่วนมากอาตมาจะถนัด ลมหายใจกับพุทโธ อาตมาโดยมากก็ถ้าไม่พุทโธก็ลมหายใจถ้าไม่ลมหายใจก็พุทโธ <laughs> นะเพราะนั้นพุทโธพุทโธพุทโธอยู่กับพุทโธแล้วสบายใจโยม นะอ่าพออยู่กับพุทโธแล้วใจเราไม่ไปข้างนอกนะ แต่ขณะเดียวกันบางทีคนเรามันก็ยังมีกิเลสนะอยู่กับอะไรนานๆไม่ค่อยเป็นมันเบื่อโอเคนะ <laughs> ก็อยู่กับกายบ้าง กายก็คือรวมทั้งลมหายใจ บางทีก็กายทั้งทั้งลมหายใจบางทีก็ลมหายใจอย่างเดียวถ้าไม่ได้เดินไม่ได้เคลื่อนไหวก็ลมหายใจอย่างเดียว เอ๊ะที่เรามาฝึกเนี่ยเพื่ออะไรไหม ฝึกอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เป็นปัจจุบัน แล้วต่อไป ขั้นปฏิบัติการ อยู่กับปัจจุบันไม่ต้องเลือกว่าจะลมหายใจหรือพุทโธหรือพองยุบหรือเคลื่อนไหวอยู่กับปัจจุบันแล้วกัน ขั้นปฏิบัติการจริงๆคืออยู่กับปัจจุบัน นะจะเดินจะเหินก็ฉันทะฉันทะอยู่กับตัวเองอ่าให้เป็นปัจจุบัน เพราะว่าตรงที่ปัจจุบันเราใจเราอยู่กับปัจจุบัน จับอะไรก็รู้และรู้ตัวนะเห็นอะไรก็รู้และรู้ตัวได้ยินอะไรก็รู้และรู้ตัวตรงที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันไม่ปรุงแต่งเป็นเราหรือของของเรา มันไม่มีตัวกูของกู <laughs> นะตรงที่เราจะเดินมาสู่เส้นทางนี้เนี่ยเพื่อความพ้นทุกข์หลุดพ้นเนี่ยก็คือละซึ่งตัวกูของกูละความยึดมั่นถือมั่นต่างๆจะละได้ยังไงจะพยายามละมันก็มีตัวเราพยายามละเอง ไอ้ตรงที่จะละของละของมันได้เองเนี่ยโดยที่ไม่ต้องมีเราพยายามละก็คืออยู่กับปัจจุบัน อ่าตรงที่รู้รู้และรู้ตัวกำลังนั่งรู้และรู้ตัวกำลังจับอะไรรู้และรู้ตัวกำลังหายใจเข้ารู้และรู้ตัวกำลังหายใจออกรู้และรู้ตัวกำลังหันขวาหันซ้ายรู้และรู้ตัว อ่าแต่เราจะให้มี สติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะ ยิ่งถ้าโยมรู้และรู้ตัวจนกระทั่งตอนแรกอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยสัมปชัญญะจนสัมปชัญญะคือตัวปัญญามันเกิดนะ มันเกิดความเข้าใจว่าโอ้อยู่ปัจจุบันอย่างนี้เองเหรอ อ๋อตอนนี้เราก็จะเริ่ม อยู่กับปัจจุบันด้วยความเข้าใจว่าเรานั่งอย่างไรเราหายใจยังไงและตรงที่ความเข้าใจเนี่ยนะอ่าเรามันจะเกิดการไตร่ตรอง ตอนนี้อ่าส่วนมากเรายังอยู่กับปัจจุบันไม่เป็นเราก็อยู่กับปัจจุบันด้วยการกำหนดรู้ด้วยวิตกด้วยวิตกวิจารโอเคนะ แต่พออยู่กับปัจจุบันเป็นแล้ว ตอนนี้มันจะอยู่กับปัจจุบันด้วยปัญญาด้วยความรู้ความเข้าใจว่า เวลาอยู่กับตัวเองมันใจสงบสงัดวิเวก ใจเป็นอิสระจากเครื่องร้อยลัดทั้งหลาย นะแต่เวลาไปอยู่กับ คนอื่น มีแต่กังวลโอเคไหม เพราะนั้นตอนนี้จะเกิดปัญญาได้มาพิสูจน์ขึ้นเบื้องต้นก่อน อ่าว่าถ้าเราเกิดปัญญาว่าการที่จะเข้าสู่ความสงบเนี่ยนะ อ่าก็คือใจมารู้ที่ที่ที่ตัวเราเอง โอเคนะ อ่าทุกวันนี้ ถ้าเราคิดฟุ้งซ่านต่างๆเพราะว่าใจเราไปเรียนรู้ผ่าน ตาหูจมูกลิ้นกายไปเรียนรู้โลกภายนอกผ่านตาหูจมูกลิ้นกาย เรียนรู้โลกภายนอกผ่านตา เห็นหูได้ยินมันก็ต้องคิด นะจมูก ดมกลิ่นลิ้นลิ้นรสมันก็คิดปรุงแต่ง สัมผัสภายนอกมันก็คิดว่าอันนี้คืออะไรนะ แต่ถ้าเรารู้จัก เรียนรู้ตัวเราเองด้วยการ มีสติรู้สึกตัวที่กายเราเบื้องต้นเนี่ยนะ การเรียนรู้ตัวเองก็คือ เรียนรู้ด้วยความรู้สึกตัวการเรียนรู้โลกภายนอกเรียนรู้ด้วยการคิดเข้าใจยัง เรียนรู้โลกภายนอกเนี่ยเรียนรู้ด้วยการคิดนะอ่า เช่นอ่าจะทำอะไรก็ต้องคิดใช่ไหม แต่ถ้าเรียนรู้ที่ตัวเราเองนั่งยังไงต้องคิดไหม ไม่ต้อง <laughs> นั่งไงก็รู้สึกตัว แล้วโยมลอง อ่า ฝึกให้เกิดปัญญา ปัญญาเห็นว่า อ่าอย่างไรใจเราถึง สงบ อย่างไรใจถึงฟุ้งซ่าน ใจเราถ้าเรียนรู้ด้วยการดูด้วยการมองด้วยการเห็นเนี่ย ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันจะคิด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 นะอ่ายิ่งถ้าเห็นรูปที่พอใจไม่พอใจก็ยิ่งปรุงแต่งแล้วเกิดกิเลสความโลภโกรธหลง แต่ถ้าเรารู้จักว่า เราเรียนรู้ตัวเองการภาวนาคือการ เรียนรู้ตัวเองเรียนรู้กายเรียนรู้ใจเรียนรู้กายเรียนรู้ใจจนกระทั่งเขายอมอยู่กับตัวเองเลยนะเขาไม่ต้อง ไป อยู่แบบ คอยพึ่งพิงว่าจะต้องคนนู้นต้องดูแลเราต้องเอาอกเอาใจเราโอ้ตอนนี้เขาบอกไม่ต้องพึ่งใครแล้วอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน เราแค่พึ่งตนเองด้วยการใจเราหันกลับมารู้สึกกายรู้สึกตัวทั่วพร้อมขณะที่โยมเรียนรู้โลกภายนอกทางตาหูจมูกลิ้นกายไปสัมผัสข้างนอกนี่นะมันทั้งดูไปคิดไปฟังไปคิดไป แต่ถ้าโยมเรียนรู้ตัวเองนี่เราเราเรียนรู้ด้วยการที่รู้สึกตัวถึงตัวเองนะเวลารู้สึกตัวถึงตัวเองเนี่ยใจสบายไหม เพราะฉะนั้นมันเนี่ยจริงๆสมาธิมันอยู่ตรงที่ใจอยู่กับกายอยู่ ใจเนี่ยเป็นหนึ่งกับกายใจอยู่กับกาย นะเรียนรู้ด้วยความ ใจอยู่กับกาย เพราะฉะนั้นวันนี้เราหัดมีสติรู้ตัว mindfulness and awareness of your bodily movement your bodily action นะ ยากไหม ไม่ยาก not difficult เพราะนั้นวันนี้โยมรู้หลักนะ สมาธิจะง่ายมาก เข้าสมาธิภายในเสี้ยววินาที เพราะเรารู้แล้ว เรียนรู้โลกภายนอก เรียนรู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย ทั้งดูไปคิดไปฟังไปคิดไป เรียนรู้ตัวเองไม่ต้องใช้ความคิดเลย แค่รู้สึกรู้สึก เอาคนไหนยังรู้สึกตัวไม่เป็น แต่ยังรู้ ถ้าคำว่ารู้สึกตัวไม่เข้าใจนะ feeling yourself ได้ไหม feel yourself feeling yourself relax feeling your bodily movement ได้ไหม ตรงที่เรา feel รู้สึกรู้สึกบ่อยๆ จนกระทั่งมันต่อเนื่อง ต่อเนื่องแล้วมันมีสติ แล้วมันมีรู้สึกตัว บางคนบอกอ้าวรู้สึกตัวทำไงอ่าเพราะว่าในภาษาอังกฤษก็อธิบายยากนะ In English tell you awareness of yourself you don't know how to be aware of yourself แต่ถ้าบอก can you feel your smiling can feel your heart can feel your loving kindness can you feel your bodily movement can you feel your bodily action can you feel your breathing เนี่ยแหละอ่าเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆก็คือ เวลาที่เราเรียนรู้ที่กายที่ใจเนี่ยเราใช้ความรู้สึก ใช่ไหมเราใช้ความรู้สึกได้ไหมโยม feeling yourself your bodily movement bodily action your breathing in breathing out นะเพราะนั้นรู้สึกก่อน รู้สึกมาที่กายก่อนแล้วเดี๋ยว รู้สึกมาที่กายแล้วเดี๋ยวมันจะถ้ามันต่อเนื่องแล้วมันไม่เผลอแสดงว่ามันมีสติและรู้สึกตัวมันเกิดขึ้นแล้วโอเคนะบางคนบอกเอาก็รู้สึกตัวขยับรู้สึกตัว แต่พอพอลืมก็ไม่รู้สึกตัว แต่ถ้าบอกรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกผ่อนคลายทางกายขยับเคลื่อนไหวรู้สึกได้ไหม relaxing the whole body ได้ไหมรู้สึกรู้สึกรู้สึก เพราะนั้นวันนี้เข้าสมาธิด้วยใช้ปัญญานะปัญญาอบรมสมาธิปัญญาอยู่ตรงที่เห็นแล้วว่าถ้าเราเรียนรู้โลกภายนอกเราเรียนรู้ด้วยตาเห็นหูได้ยินเห็นไปคิดไปฟังไปคิดไป <laughs> แต่ถ้าเวลาเรียนรู้ที่ตัวเองมันไม่ต้องคิดมาก ตัวเองไม่มีอะไรต้องคิดเยอะนะ เพราะเดี๋ยวก็แก่แก่ก็แก่ต้องคิดไหมว่าแก่ แก่เราก็รู้สึกว่าแก่ เหนื่อยก็รู้สึกว่าเหนื่อยนะไม่สบายก็รู้สึกไม่สบายเรียนรู้ตัวเองไม่ต้องใช้ความคิดเลยใช้แต่รู้สึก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  เพราะนั้นวันนี้เราอยู่กับสมาธิคืออยู่กับการรู้สึกที่ตัวเราเองที่กาย จริงๆสมาธินี่เป็นเรื่องง่ายนะสมาธิถ้าเรารู้หลักหลักสมาธิก็คือจิตเป็นหนึ่งกับกาย นะ จิตเป็นหนึ่งกับกายด้วยความคิดได้ไหม ไม่ได้ จิตเป็นหนึ่งกับกายด้วยความรู้สึก เพราะว่าจิตทำทำงานอยู่สองหน้าที่คิด กับรู้สึก จิตทำหน้าที่คิดก็โดยการเรียนรู้โลกภายนอกต้องใช้คิด โอเคนะ แต่ถ้าเรียนรู้ที่กายเรา เดินยังไงนั่งยังไงขยับยังไงหายใจยังไงต้องคิดไหม ไม่ต้อง แล้วถ้าโยมรู้จักนะ ว่าเปรียบเทียบประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะ อ่าถ้าเรา รู้สึกที่ตัวเอง เรารู้สึกได้ว่าสงบแล้วก็ เป็นอิสระจากความคิด นะอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ ตรงที่รู้สึกตัวเองตรงที่มันสงบแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็เป็นอิสระจากความคิดแต่รู้สึกที่ตัวเองจนกระทั่งมีสติเห็นตัวเองกำลังนั่งเนี่ยเขาเรียกว่ารู้สึกตัว แต่ถ้ารู้สึกที่ตัวเองแต่ไม่เห็นตัวเองกำลังนั่งอันนี้ก็แค่รู้สึก แต่ถ้ารู้สึกรู้สึกรู้สึกจนกระทั่งมันสบายใจมันสงบแล้วมันเห็นตัวเองกำลังนั่งกำลังเดินกำลังเคลื่อนไหวเนี่ยก็เรียกว่ารู้สึกตัว อ่าเข้าใจความหมายระหว่างรู้สึกกับรู้สึกตัวยังเพราะฉะนั้นตอนแรกสงบก่อน ด้วยการจิตเป็นหนึ่งกับกายรู้สึกที่กาย เป็นไงพอรู้สึกรู้สึกแล้วก็ รู้สึกให้ต่อเนื่องสักพักด้วยการขยับก็รู้สึกเคลื่อนไหวก็รู้สึก แล้วมันเห็นตัวเองขยับเห็นตัวเองเคลื่อนไหวไหม เห็นอ่าถ้ารู้สึกรู้สึกจนกระทั่งเห็นตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่ารู้สึกตัวนะ เช่นเดียวกันลมหายใจ อ่าโยมลองลืมตาระหว่างดูลมหายใจกับรู้สึกลมหายใจอันไหนอันไหนสงบได้เร็วกว่า อ่าดูหลวงพ่อ รู้สึกไหมไหมว่าหายใจเป็นไง พอรู้สึกก็สงบแล้วเห็นไหม รู้สึกได้ไหมว่าหายใจเข้าเป็นไง รู้สึกได้ไหมหายใจออกเป็นไงเพราะรู้สึกมันจะทำให้จิตเป็นหนึ่งกับลมหายใจ คำว่าดูอันนี้ไม่ได้หมายความว่าจิตเป็นหนึ่งเป็นจะเป็นหนึ่งกับลมหายใจนะเวลาดูอาจจะใจไปอยู่กับเรื่องอื่นก็ได้นะ ใช่ไหม แต่ถ้ารู้สึกเนี่ยใจอยู่กับลมหายใจไหม เพราะฉะนั้นเราหัดใช้ปัญญา เห็นความแตกต่างกัน เขาเรียกว่า ระหว่างเรียนรู้โลกภายนอก มันต้องคิดเพราะว่าถ้าไม่คิดมันก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถ้าเรียนรู้ที่ตัวเอง เราก็ จะรู้สึกได้ว่าแค่รู้สึกถึงเขาเพราะตัวเองก็มีแค่อาการ อาการ อาการเคลื่อนอาการไหวอาการขยับอาการนั่งอาการหันขวาหันซ้ายอาการหายใจเข้าหายใจออกเพราะนั้นเราก็ มารู้สึกที่ตัวเองคือรู้สึกรู้สึกที่อาการโอเคนะพอเรารู้สึกที่อาการแล้วเป็นไง สงบแล้วไหม และตรงที่ ตรงที่รู้สึกที่อาการแล้วนะสงบแล้วนะ โยมเพิ่มวิปัสสนา ด้วยการ ไตร่ตรอง ไตร่ตรองอาการ ของกายเราเคลื่อนยังไงขยับยังไงเราใช้คำว่าไตร่ตรองเพราะไตร่ตรองมันมาจาก ข้างในใจเราไตร่ตรองให้ดี ไตร่ตรองก็เรียกว่าวิมังสา อ่า อ่าใครควรไตร่ตรองแต่เวลานำภาวนาเราเราใช้สั้นๆไตร่ตรองไตร่ตรองได้ไหม ไตร่ตรองได้ไหมว่าใจเป็นยังไงร่างกายเป็นยังไงผ่อนคลายยังไง อ่าขยับยังไง แล้วก็ลมหายใจเคลื่อนไหวยังไงหายใจเข้าเป็นยังไงหนักเบายังไงไตร่ตรองได้ไหม วันนี้จะเห็นด้วยความรู้สึกตัวจนกระทั่งเห็นด้วยความรู้ตัวความรู้ตัวเกิดจากการ มีสติอยู่กับสิ่งนั้น ก็จะรู้ตัวและไตร่ตรอง ไตร่ตรองก็ยิ่งรู้ตัวชัดโอเคไหม อ่าเพราะฉะนั้นรู้สึกตัวทั่วพร้อมด้วยกัน รู้สึกมาอยู่ที่ตัวเราเนี่ยที่กายเราเนี่ย รู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเนี่ยเราอาศัยฐานกาย